จระเข้ตัวนี้ตัวใหญ่จริงๆนะครับคุณผู้ชมครับน่าเสียดายนะครับผมที่เราสูญเสียสตีฟเออร์เวนไปครับเมื่อวันที่ 4 สิงหาคมในปี 2549 ครับจากอุบัติเหตุนะครับคีบหางปลากระเบนนะครับผมแทงเข้าที่หน้าอกของเขานะทางครอบครัวของเขาไม่ว่าจะเป็นภรรยาหรือว่าลูกสาวครับก็นะสานต่อเจตนารมณ์ของเออร์เวนนะครับในการดูแลสวนสัตว์แห่งนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูโชว์พิเศษนะครับผมนะฮะในการให้อาหารจระเข้นั่นเอง ที่ Australia ซูแห่งนี้ยังมี Australia ซู Wildlife Hospital โรงพยาบาลสำหรับสัตว์ทุกชนิดที่เปิดทำการตลอด 24 ชั่วโมง ไม่มีวันหยุด ไม่ว่าจะเป็นสัตว์ชนิดใดก็ตามที่เข้ามาที่นี่จะได้รับการรักษาเป็นอย่างดี หลังจากที่ได้รับการรักษาแล้วก็จะถูกปล่อยกลับสู่สภาพแวดล้อมตามธรรมชาติ จึงถือได้ว่าที่นี่เป็นศูนย์ดูแลและอนุรักษ์สัตว์ที่สมบูรณ์และครบวงจร การมาเยี่ยมชม Australia ซูในครั้งนี้หนุ่มสาวหัวใจสีเขียวนอกจากจะได้สัมผัสและใกล้ชิดกับสัตว์ต่างๆแล้ว ยังได้เห็นถึงการรักษาพันธุ์สัตว์ที่กำลังจะสูญพันธุ์อย่างเสือสุมาตรา ที่นำมาเพาะและเลี้ยงเพื่ออนุรักษ์ไม่ให้สูญพันธุ์ไป และยังมีการปลูกฝังให้เด็กๆซึมซับให้รักและอ่อนโยนกับธรรมชาติและสัตว์นานาชนิดอีกด้วย นี่เพียงแค่เริ่มต้นเลยครับยังมีนะครับธรรมชาติอีกมากมายนะครับให้ได้เรียนรู้ฮะเดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่เกาะมอลตันครับเพื่อให้หนุ่มสาวหัวใจสีเขียวทุกคนครับได้สัมผัสกับธรรมชาติ และสัมผัสกับสิ่งมีชีวิตนะครับที่ขึ้นชื่อว่าเป็นมิตรกับมนุษย์ของเราที่แสนดีจริง ๆ เลยนั่นก็คือโลมานั่นเองครับพร้อมแล้วด้วยฮะไปลุยกันเลย เกาะมอลตันแห่งนี้ถือว่าเป็นสถานที่ที่พิเศษอีกที่หนึ่งของ Australia เพราะที่เกาะแห่งนี้แต่ก่อนเคยเป็นสถานีล่าวาฬตั้งแต่ปี 1952 ถึง 1962 ในช่วง 10 ปีนี้มีวาฬถูกล่าไปกว่า 6,000 ตัวเลยทีเดียว เพียงเพื่อต้องการน้ำมันจากวาฬมาแปรรูปในอุตสาหกรรมต่างๆ และในที่สุดในปี 1962 การล่าวาฬก็ได้ปิดตัวลง เพราะว่าแทบจะไม่มีวาฬเหลือให้ล่าแล้ว หลังจากที่สถานีวาฬที่นี่ได้ปิดตัวลง ปี 1965 ได้มีการออกกฎหมายห้ามล่าวาฬ หลังจากนั้นพบว่าประชากรวาฬเพิ่มขึ้น 10% ทุกปี ปัจจุบันบริเวณนี้มีวาฬประมาณ 15,000 ตัวถึง 16,000 ตัว ปัจจุบันบริเวณนี้ถือว่าเป็นบริเวณที่มีความอุดมสมบูรณ์มาก เป็นบริเวณที่มีพยูนมากที่สุดในโลก มีเต่าหลายสายพันธุ์ มีวาฬ โลมา และสัตว์ทะเลชนิดอื่น ๆ อยู่มากมาย เพราะฉะนั้นแทงการูมารีสอร์ทจึงต้องรักษาทรัพยากรทางทะเลให้อยู่อย่างสมบูรณ์ รีสอร์ทแห่งนี้จึงมีหน้าที่คอยดูแลและจัดการเพื่อไม่ให้เกิดสิ่งแวดล้อมเป็นพิษ การปล่อยสารเคมีต่างๆ ลงไปในทะเล ซึ่งจะส่งผลกระทบพืชพันธุ์ใต้ทะเลที่เป็นอาหารสัตว์ เพราะถ้าไม่มีอาหารสัตว์จะอยู่ไม่ได้ หากมีสารเคมีเยอะ สัตว์จะตาย แทงการูมารีสอร์ทจึงเป็นหนึ่งในตัวอย่างของการจัดการด้านการอนุรักษ์ และการอยู่ร่วมกันกับธรรมชาติอย่างยั่งยืน
เดี๋ยวซูจะพาเราเดินนะครับ แล้วอธิบายให้เราฟังว่าในรีสอร์ทซึ่งเป็นรีสอร์ทเดียวที่อยู่บนเกาะเนี้ย เขาจัดการอย่างไรบ้างกับระบบการน้ำระบบขยะระบบน้ำเสีย น้ำใช้ไฟฟ้าครับอย่างที่เราเห็นว่านะฮะความสะอาดความสวยงามของที่นี่นะครับซึ่ง ดูแล้วมันก็ลื่นหูลื่นตา แต่ว่าเขาจะต้องมีกฎมีระเบียบในการจัดการเพื่อไม่ให้เกิดความ สกปรกหรือรกรุงรังหรือว่า ใครจะโยนอะไรทิ้งอะไรก็ได้นะฮะเพราะฉะนั้นเขาจะต้องมีกฎมีระเบียบในการจัดการ สถานที่ทั้งหมด สาเหตุที่เขาจะต้องมีguideline มีข้อจำกัดหลาย ๆ อย่าง เพราะว่าบริเวณนี้นะครับมี สัตว์ทะเลเยอะมากนะครับ มีทั้งพะยูนนะฮะซึ่งถือว่ามีมากที่สุดในโลกที่อยู่ใกล้ใกล้ใกล้พื้นดินนะครับ ใกล้เมืองนะฮะเพราะว่าที่อื่นเนี่ย พวก สัตว์ทางทะเลหรือพวกดูกองเนี่ยจะตายเพราะว่าพวก สารเคมีต่างๆ ที่ถูก dump ลงไปในทะเล พวกสารเคมีพวก วัตถุเป็นพิษอะไรต่างๆนะครับ นอกจากนั้นก็ยังมีพวกเต่านะอีกหลายสายพันธุ์มีโลมานะครับ แล้วก็สัตว์ทะเลอื่นๆอีกมากมาย เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ต้องการรักษามันไว้ให้มันอยู่อย่างสมบูรณ์นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย รีสอร์ทเนี่ยมีหน้าที่ที่จะต้องคอยดูแลและก็จัดการเพื่อไม่ให้เกิดสิ่งแวดล้อมเป็นพิษนะฮะแล้วก็จะส่งผลกระทบกับ พวกสาหร่ายทะเลบ้าง พวกพืชทางใต้ทะเลบ้างที่เป็นอาหารสัตว์นะครับ เพราะว่าถ้าไม่มีอาหารสัตว์ก็อยู่ไม่ได้ ถ้ามีพวก chemical ต่างๆ ลงไปเยอะสัตว์ก็ตาย ครับ อันนี้คือความสำคัญของมัน
และที่แทงการูมารีสอร์ทแห่งนี้ครับยังถือว่าเป็นการอนุรักษ์ธรรมชาติที่น่าเอาเป็นแบบอย่างครับ เพราะในแทงการูมารีสอร์ทมีการรีไซเคิลขยะทุกชนิด แม้แต่การบำบัดน้ำเสียของที่นี่ถือว่าน่าทึ่ง เพราะหลังจากผ่านกระบวนการการบำบัดเรียบร้อยแล้ว น้ำเสียเหล่านั้นสามารถนำมาดื่มได้อีกด้วย ปัจจุบันเกาะแห่งนี้ขึ้นชื่อเรื่องของการมาดูโลมาและวาฬในบางฤดูครับ เจ้าของแทงการูมารีสอร์ทได้เปลี่ยนสถานที่แห่งนี้ให้กลายเป็นศูนย์ศึกษาและอนุรักษ์โลมา โดยเปิดโอกาสให้คนทั่วไปสามารถให้อาหารโลมาที่นี่ได้ และยังได้มีการศึกษาและดูวิถีชีวิตโลมาที่มาอาศัย
ที่เกาะแห่งนี้อีกด้วย
โลมาที่นี่มีความมหัศจรรย์เพราะเป็นโลมาธรรมชาติครับ ไม่ใช่โลมาที่เลี้ยงเอาไว้ เมื่อถึงเวลาโลมาจะว่ายน้ำเข้ามารับอาหาร เจ้าหน้าที่ที่นี่รักโลมาและรู้จักโลมาทุกตัวเป็นอย่างดี ดรไอน่าเล่าเรื่องน่ารักน่ารักเกี่ยวกับโลมาที่นี่ให้พวกเราฟังว่า มีลูกโลมานำสิ่งที่เขาเรียกว่าของขวัญ ซึ่งก็คือสัตว์ทะเลที่ตายแล้ว เอามาให้คนให้อาหาร นักชีววิทยาพยายามอธิบายพฤติกรรมเหล่านี้ว่า อาจจะเป็นได้ที่ว่าโลมาตัวเล็กๆ ชอบออกไปล่าอาหารแต่ไม่ชอบกิน แค่ล่าเฉยๆ พอมารับอาหารจากคนป้อนบ่อยๆเข้า ก็เลยอยากจะหาอะไรมาให้บ้าง เราอาจจะไม่เข้าใจความตั้งใจจริงๆ ของเจ้าโลมาพวกนั้น แต่อย่างหนึ่งที่เรารู้สึกได้ก็คือ แม้แต่โลมาก็ยังรู้จักตอบแทนคนที่ป้อนอาหารพวกเขาทุกวัน มนุษย์อย่างเราก็ไม่ควรลืมที่จะตอบแทนธรรมชาติ ที่ให้สิ่งดีๆกับเรามาตลอดเวลานะครับ
ครับผมก็เป็นยังไงบ้างนะครับที่มาให้อาหารโลมาในวันนี้ครับก็ตื่นเต้นครับไม่เคยให้อาหารที่ไหนมาก่อนเลยนะครับหมายถึงโลมานะครับ ก็ มีขั้นตอนการทำงานแบบว่าเป็นระเบียบมากนะครับเราก็ต่อแถวคิวกันแล้วก็ดูมันเชื่องมากเลยมันรู้เวลาว่าแบบว่าถึงเวลากินข้าวก็ต้องมาอะไรเงี้ยครับผมก็เป็นประสบการณ์ที่ สุดยอดไปเลยครับสำหรับเต๋าครับ
ตื่นเต้นมากพี่เขาบอกอย่าเกร็งนะค่อยๆเอามือยื่นเข้าไปแล้วมันก็แบบมางับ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 ที่มือแล้วก็ปล่อยไป ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่แปลกใหม่
โอ้ยดีใจมากเลยครับผมเจอโลมาด้วยตัวใหญ่ด้วยนะฮะแล้วก็ได้เหมือนกับสัมผัสเนี่ยได้ให้อาหารด้วยมือของเราเองเลยรู้สึกดีใจมากผมเป็นครั้งแรกในชีวิตเลยตื่นเต้นมากแล้วน้ำเย็นแล้วแบบโลมาสวยน้ำใสทุกอย่างโอเค work หมดทุกอย่างเลยครับดีใจมาก
ก็ได้มีโอกาสให้อาหารโลมาครั้งแรกในชีวิตนะครับ แต่ว่าพอลงไปในน้ำปุ๊บรู้สึกว่าโลมาเชื่องมากเลยนะครับผมพอแบบได้เจอมันปุ๊บก็หายกลัวเพราะแบบด้วยความน่ารักอะไรเงี้ยผมก็สนุกดีเป็นประสบการณ์ใหม่ๆในชีวิตเลยฮะ
ก็วันนี้นะครับเราก็ได้ไปที่สวนสัตว์ของสตีฟเออร์วินด้วยนะครับก็เราก็ได้เห็นสัตว์มากมายไม่ว่าจะเป็นจิงโจ้นะครับหรือว่าจะเป็น นกชนิดต่างๆ มีงูจระเข้สุดยอดมากๆคือดูแล้วก็รู้สึกว่าเออทึ่งในความรักสัตว์ของคนคนหนึ่งที่เขามีได้ขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
รู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างในสวนสัตว์เนี่ยคือเขาทำเพื่ออนุรักษ์สัตว์ป่าจริงๆ เขาทำเพราะว่าเขารักสัตว์จริงๆ เขาต้องการอนุรักษ์แล้วก็ปลูกจิตสำนึกให้กับเด็กๆ แล้วก็คนในประเทศของเขานะคะค่ะเรื่องอนุรักษ์สัตว์นะคะเป็นเรื่องของคนทุกคนค่ะต้องช่วยกัน คนแค่คนเดียวนะคะไม่สามารถทำให้สำเร็จได้ค่ะ
จริงๆแล้วอ่ะมันจะมีทั้งช้างมีเสืออะไรอย่างเงี้ยที่แบบบางทีเราก็หาดูได้ในประเทศไทย แต่ว่าทุกอย่างมันจะมีเรื่องราวอะค่ะเขาเหมือนใส่ใจกับทุกเรื่องของการเป็นอยู่ของสัตว์นะคะไม่ใช่แค่แบบให้ความบันเทิงให้คนมาดูแล้วก็มาเห็นว่าสัตว์หน้าตาเป็นยังไงเฉยๆแต่ว่าแบบให้ไป ดูว่าแบบเขาอะทำไงกับสัตว์แล้วก็คืนแบบเอาเงินที่เราบริจาคเงี้ยค่ะเอาคืนไปให้ ที่อยู่ดั้งเดิมของสัตว์อะไรเงี้ยด้วยอะค่ะ
การเรียนรู้และการสัมผัสธรรมชาติกับ Tea Tree Heart Trip ในครั้งนี้นะครับสองเชื่อว่าหนุ่มสาวหัวใจสีเขียวและคนที่มาในครั้งนี้นะฮะก็ได้สัมผัสและเรียนรู้ถึงธรรมชาติและสัตว์ที่หายากของที่ Australia แห่งนี้นะครับและเชื่อว่านะครับผมในครั้งหน้าฮะยังมีสิ่งที่น่าสนใจที่ Australia แห่งนี้นะครับให้หนุ่มสาวหัวใจสีเขียวและเราทุกคนใน Tea Tree Heart Trip ในครั้งนี้ได้สัมผัสกันอีกด้วยนะครับติดตามได้ครับสำหรับครั้งหน้าครับว่าเราจะนำความพิเศษอะไรมาฝากคุณผู้ชมกันนะครับใน Tea Tree Heart ครับทุกวันเสาร์เวลา 11 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกา 30 นาทีทางช่อง True Music แห่งนี้นะฮะหรือว่าใครที่เล่น Facebook ครับก็คลิกเข้าไปเลยที่ www.facebook.com/ttheart นั่นเองครับวันนี้หมดเวลาแล้วฮะลาไปก่อนครับสวัสดีครับ และในสัปดาห์หน้าครับยังมีอีกหนึ่งความมหัศจรรย์ให้คุณผู้ชมครับได้ค้นหากันนะครับห้ามพลาดครับใน TT Heart นะครับ